สิขอทางก่อนเว้ยหางเว้ย
โอ้ย
แม่ยายสาได้นั่งเต่า เอาอ่างได้นอนถู แม่ยายสาได้นั่งเต่า เอาอ่างได้ทนทุกข์ ได้นอนจิต ถึกเรื่องผิดที่ปิดบังเรื่องเล่าอันแสนชั่ว ฉันคิดดูมาหลายมือสั่งมาคือไม่มีโม ฉันสิบอกลูกใส่ตัว จันเกิดเรื่องยากตีขานันดา กัน ความแม่หักลูกนาง บ่มีสิ่งที่คุณปานมันสุดแสนทรมานแม่ก็ทนเพียงกัน นับแต่วันยิ่งหนักหนา นางกาสีผู้หญิง สัว โตมีผัวอยู่แท้แท้ ยังสิ่งสู่ ผู้อื่นเจอ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยโตเป็นมือเป็นบ้านมากคอยมาอุกมาอังเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าแต่น้อ นอนอ เข้าไปในบ้านย่ามใดนะโอ้ยตุบตับ
เป็นจังไดแม่
คนกะซากันคือจนจนเลี้ยงกาสีกันได้พวกว่าแม่จะเอาหน้าไปไว้ใส่เสด็จเนี่ย
นั่นล่ะตอนนี้คุ้มใต้เขากระชาวาคุ้มเหนือเขากระชาวาผู้เฒ่านั่งคัสมาธิแห่งชาดีกระดาษแม่จ๋า
เออ ว่า
มาอีกาสีจะกบจู้จู้ใจ
เป็นให้กูตุ้มือตุ้มือ
มันเป็นให้คือจู้มูจู้
มึงมาบอกกันนี่กามึงมาบอกกันนี่กา
มู มึงมาบอกกันนี่กามึงมาบอก
แม่นั่นล่ะเอ้ยตุกตับแม่จ๋ายามไหนนั่นแม่สิบอกไอ้คันธพาตะเทีย ว่าพี่กาซีน่ะไปเล่นสู่สู่ไส้ ไม่โตนอายแม่
กันนิกาเอ้ยแม่ก็อยากเว้าให้อายเจะฟังคือกันนั่นล่ะแต่แม่น่ะ ย่านผัวเมียเขาผิดกัน
ฟอสมา
แม่ก็เลยบ่อยากเว้าสนุกลูก
อุ้มลูกมา
แม่เลยโตนหลานทั้งสองเนาะแม่
เออตอนนี้พอลุงอยู่นี่นั่นพอดีซะมันจังบ่ได้นั่น
เออเราเราเลย
เออมันท่านมาดอกพอมันมาถือโอกาสโลกอันมีโอกาสโลกโอ้มันฟังรถพอลุงบอกมัน แย่มแย่มมันฟังหลายเทียแล้วมันตั้งตาตั้งที่เขียดอย่างเดียวแม่มันเสียเมียมันพุ่นล่ะ
เอ้า
เออ
เออมาเลยบาด
ฟอสมาเลยฟอส
ถ้าจังสัน แม่ก็สิเว้าให้อายเจะฟังอยู่ดอก
เออมีโอกาสเป่ารถสาเอ้ย
แม่
ไปจับกาซีมา
แม่มาเร็ว
แม่
แม่
เอ้าคันธภา
มุดเจ้าหูเรื่องนะจะบอกทุกคนฟัง
เอามึงมาตีบากันเนี่ย
แม่เจ้าหูเรื่องเป็นอย่างคือบ่อยผมฟัง
โอ้เรื่องหยังลูก
โอ้เรื่องอีตุ๊บตามไปญาติเด่นหน่อยกินข้าวแรงกันที
ว้าย
แต่ว่ากาสีเมียผมน่ะ
เขาว่ากาสีเมียผมน่ะ
เออเล่นสู้เล่นบ้าว
สู้คู่ไส้
เล่นสู้เล่นบ้าวเล่นสู้เล่นบ้าวแม่นอีหลีบ่
เล่นสู้เล่นบ้าแม่นอีหลีบ่
เจ้าหูละติคัตภะ
มึงเสียไปบัด
เออถ้าถ้าลูกหูแล้วแม่ก็สิบ่ปิดบ่บังลูกอีกต่อไป
เออว่ามันฟังรถมันช่วงใจซะ
เออเรื่องเรื่องกาสีไปเล่นสู่สู่ไส้น่ะมันแม่นคือความเขาว่านั่นน่ะลูก
ปาด
โอ้โธ่
เมียนี่กูก็เห็น
ลุง
เออ
เจ้าคือบ่บอกผม
เจ้าคือมาบอกผม
พวกมึงก็มาเสียกูดีแล้ว
เฮ้ยเนาะมันโหดแท้เมียเนี่ย
มันก็โพดแท้เมียนี่
บ่สมกูฮักกูแพงแท้
บ่สมกูหักกูแพงแท้
มันมานี่ละ
มันมานี่ละ
แล้วมันเลือดหัวออกเบิ่งมาเนี่ย
เอามันเลือดหัวออกเบิ่งเดียวนี่
เฮ้ยถึงขั้นนั้นเลยบ่ลูก
มา
คอยบอกคอยจากันเด้อลูกละ
จะผิดจะพลาดกันโต
ปาด
ปาทิโท
ว่าน่ะ
พูดถึงมากหรอ
เนี่ย
เฮ็ดกูมาหอดบ้านท่องเฉยบ่ฮับค่ะคือบ่เปล่ามาฮับตอนนางเคยแต่ละเหือ
กูสิฮักอีแม่อยู่ตัว
หักอีแม่อยู่หันตัว
แจ๋วแจ๋ว
ตาม
เอาล่
เออกูสิฮักอีแม่อยู่ตัวมาละตีกาที
ำมาเลยติกาสี
เออ
เออ
ฟอดล่ำขึ้น
กระแสผ้ามาต่อก
ระแสผ้ามาตองส่งส่งเด้อไอ้ที่ส่งส่งเขาความลำเด้อกูสิฮักอีแม่อยู่ตัวเบาดู
มาติกาสี
หักอีแม่อยู่ตัว
เออมาละตีกาที
มาเลยติกาสี
เออ
คอย
กระแสผ้ามาตอง
กินหงทอง
สมองวินบ่สิ้นสวงห่วงน้ำความแม่สนเล่าเว้าให้เนานม
แม่
แม่โซน
แม่โซนแม่โซนโอเนี่ย
แม่โซน
โซนผู้เฒ่าเนี่ย
ส้น ไม่ใช่ส้นน่ะ
พ่อยี่โซนพ่อโซนแม่โซนเป็นว่าพ่อยี่ในยี่เนี่ยมาทางบ้านพ่อก็ได้ยินดิโอ้ย
ก็เลยว่าแม่ก็เลยคิดว่าเป็นคำว่าสน
โอ้ย
ว่าหลี่
คือคือเห็นคำผู้เฒ่าโอ้ยฟังได้ยินคำแม่โซนคือเห็นคำแม่โซน
แม่ส้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
พ่อส้นจังซี่
เออผู้เฒ่าของผู้เฒ่าต้องมาจิ๋ว
มาคุณแม่
สระโอสระโอ
สระโอสระโอไม่โทษ
ครับ
ทำไม
โอ้ยเขียนเป็นซอโซ่ซอโซ่แม่เอกนอหนู
สระโอใส่ตั้งนานเอาสระโอใส่ตั้งนานแล้วเลย
สระโอใส่กันแล้วเลย
แม่ส้น
ผู้จักจะดอกว่าใช่
เอาแม่ส้นแอบเด้ส้นแม่ใหญ่ส้น
แม่โซน
ไหมกระแสผ้ามาตองหากิน
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เนี่ยหนายันก็ทิ้งนอนได้บ้าง
กระแสผ้ามาตอง
แดง
สมองวินบ่สิ้นสวง
ศูนย์ไปแล้วบ่นี่ศูนย์เนี่ย
ห่วงน้ำความแม่โซนเล่าเอาให้เนานม
ขาดเลยศูนย์
ทั้งสองแขนพ่ออุ้ม ลูกบ่ปล่อยคอยเหงา บัดฟังเสียงเมียเฮาสั่งดาพานหันหายทั้งอยากอายคนทวงว่าเขาควงสู้ไหม
มาตีหน้าผัว แต้ว
จักสิเสือความไผ่ทำให้ใจพี่เอาเมาเปียจนเนื้อซึมบ้านเพิ่นมีแต่เรื่องปืมตัวนี้เติมแต่ความขม ผมเข้ามาบ่มีไม้
ผมเข้ามาบ่มีไม้
ผมเข้ามาบ่มีไม้ของเงียบขายมันคน
เน็กเอาเน็กเอา
เปิดแทนทนทันสู่เหลือบไปเห็น
บุญสู้เน็กเอาเลย
เหลือบไปเห็นบุญสู้
ว่า
ว่าแม่นพ่อแม่งมีหยุด
บัวผาง
หยุดก็จงมีกาสี
เนี่ยในใจ
ความผิดนี้ทอฟ้า
ความผิดนี้ทอ
ความผิดนี้ทอฟ้า
แม่ยิงบ้า
บ้าอีหาแนม
เน็กเลยแม่ยิงบ้า
แม่ยิงบ้า
อีหา
แนมระวังก่อน
เก่งใส่กูแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นร้านกูอ่ะ
เป็นเป็นจังได๋มื้อนี้
อ่าเดี๋ยวมันจะมีตัวตัวเบาอยู่บ่มันจะมีตัวตัวเบาดิ
มันคือเฮ้ยคือเฮาบ่
คออ่อน
แม่นบ่
เออมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้
มันเป็นยังไงก็เดียวนี่
มันคือเฮือกคือเห่าเพราะปันสาวขึ้นไม่แท้
มันคือเฮือกคือหาวเพราะภาษาวขึ้นไม่แท้
ไปตักน้ำแต่มื้อเช้าป่านนี้จะคอยมา
ไปตักน้ำแต่มือสอบปานนี่จึงค่อยมา
ไปยังไงมาไปให้ไปขาดแท้
ไปจังไหนมาไปให้ไปขาดแท้
เขาว่าเจ้าไปเล่นเบาไปเล่นสู้มันแม่นอีหลีบ่
เขาว่าเจ้าไปเล่นเบาไปเล่นสู่มันแม่นอีหลีบ่
ปาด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 ผู้ใดวะผู้ใดวะ
อีแม่กับพ่อลุงนี่ว่าเนี่ย
อีแม่ก็มาลุงนี่ว่าเนี่ย
กันนิกาก็เว้า
กันนี่กากับเว้า
เออ
พี่คัตภาเขาว่าจะได้เจ้ากับพี่เสียเขาเบิดเป็นบ่
เออ
เออดี
เสียแล้ว
เป็นจะได้เป็นกันละมือนี่เลิกเป็นเลิก
เออ
ยาเป็นยา
เออ
ตายเป็นตาย
หยุดหาก่อนให้ก่อนสิบ่แน่น
โอ้ยอยากจะบ่เป็นเนาะ
เอาค้อนอีหลีเนี่ยกวดน้ำมันกิน
เอาเหล็กแป๊บนี่บ่
เอามาเลย
เจ้าพ่อหา
หาคนมาหาคนมา
เอา
เออ
มันไต่ก็มองเลยเอาเอาเดี๋ยวเด้ออ่ามันมีไม่พีมอ่อนพีมอ่อนเอาเอาก่อนให้อันนี้พูดก่อนให้
เดี๋ยวหาตัว
พ่อลุงเนี่ยหาคน
เจ้าก็หาคือกันเจ้าก็หาคือกัน
เออ
เจ้าไปหา
เป็นได้เป็นกันละมือนี่เลิกเป็นเลิก
เออ
เดี๋ยวเด้อ
ยาเป็นยา
จะเป็นเป็นจะมาให้เขาเด้อให้ให้ไอ้พ่อได้บอกพ่อลุงหาก่อนนะเออบางเจ้าเอาบอกไปเป็นได้เป็นกัน
เออเป็นได้เป็นกันละมือนี่
เออ
เออ
ตายเป็นตาย
ตายเป็นตาย
เออพอตายเป็นตายเด้อพ่อลุง
เออ
หาขวดมาเจ้าพอตายเป็นตายพ่อลุงหาขวดมาเจ้า
คนละฉาก
เจ้ากะมันเก่งดีเด้อ
เลิกเป็นเลิก
เออ
ยาเป็นยา
เอ้า
ตายเป็นตาย
ตายเป็นตาย
เอ้า
พ่อลุงหาขวดมาเจ้า
ลุงไปหาคนแล้วเจ้า
เออเออเอา
บ่แม่นว่าแม่นไปหาคน
หามันก่อนดิเมีย
เอาก่อนให้เลย
มึงมามึงเก่งหลายติ
เออ
พี่เจ้าส่งมา
เศร้าเออได้แล้ว
เอาเป็นให้เป็นกัน
เศร้าแล้ว
เออ
เศร้าแล้ว
เป็นกันไหม
อีนั่นนึงบังเอิญอยู่
บ่ต้องเออบ่ต้องเออหลายเทียเออสองเทียสุดท้ายพี่เจ้าบอกเป็นได้เป็นกัน
เออเรา
เป็นได้เป็นกันละมื้อนี่
เศร้าแล้ว
เลิกเป็นเลิก
เออ
ยาเป็นยา
เออ
ตายเป็นตาย
เออ
พอลุงไปหาก่อนมา
เอาลูกไปหาก่อนมาเจ้า
เศร้าแล้วหา
หาตายก็ได้มันนี่เมีย
มึงมามึงเก่งหลายเป็นบ่
เออเออ
อี
เออ
โอ้ย
แม่มึงเอ้ย
มาเสือกอีกไม่ดีเลย
แต่มึงเก่งหลายเด้อหลบเด้อ
เอานี่
ว้าว
ปัดโทษแม่อุ้มหลานไปดู
แม่อุ้มหลานไปดูเจ้าน่ะ
เออมึงก็การเอามึงตายก็ได้เมียมึงเป็น
ตายก็ได้
เออมึงเก่งเอามาเลย
คอยเว้าคอยจากกัน
พยายามเอาเสียงคมคูนะ
เห็นว่าว่าปากมา
ที่จริงเขาบ่ได้ขายดีหรอกแต่ว่าเขาเอาเสียงคมคูเอาให้มันให้มันได้แบบ
เห็นว่าว่า
ไอ้ตายว่าโธ่มึงมากูมึงมากูยัน
มาทุกมึงยัน
ว่ากูว่าปากมัน
เอาเลยฮะเออเอายัง
คอยเว้าคอยจากกัน
คือคือ
ไทยสกลนคร
เนี่ยให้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 พ่อลุงให้แม่ให้ยังก็เงินคือกันว่าพวกกูบ่คือมันสิศูนย์คือกันจังซี่แม่คือเป็นคนละคนเลยกับ
ได้ใจได้ใจไม่ได้
แม่เป็นบ่คือว่ามันสิศูนย์อีหลี
เนี่ยเนี่ยยังไม่นานกว่า
ใจคืนแล้วลูก
คอยเว้าคอยจากกัน เจ้าจะถีบ
เอาไหมถือถังก็นั่น
เอาเอาเอา
เอาไหม
เอา
อันบอกกูมากันมาก่อนแตก
โอ้ย
เออเออ
ถึงแอวมันจะไข่ที่มันถึงไตแอวมันนะ
กลัวมันกีฬาสี
เอา
เอ็ดเจ้า
เป็นไหนเป็นกันละมื้อนี่
เอา
โอ้ยอีรถตู้เอ้ย
เป็นไหนเป็นกันละมื้อนี่ยาเป็นยา
เออ
เลิกเป็นเลิก
เอ้า
ตายเป็นตาย
เอ้า
ลุงลุง
เฮ้ย
เอาก่อนมา
เออ
เช่าเนี่ยหาค้อนพุ่น
มึงมามึงเก่งหลายเป็นบ่
เออ
ดีกูก็บ่ยานมึงกันล่ะ
เอาเลยขันตาพาเอาเลย
มึงแน่เอานี่
ว้าย
โอ้
กูมือเปล่าก็ได้ไม่ได้ยานอยู่แล้ว
แม่อุ้มหลานไปเจ้า
อุ้มหลานไปดูเจ้า
อย่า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 
มากูญาติมึงตี
กูย่านติเมียนี่
บ่ปากมันเป็นให้แต่เฮ้ย
อย่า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 
ตายก็ได้
ฆ่ามันฆ่ามัน
คอยเว้าคอยจากกัน
เบ้าเบ้าน้ำมึงเป็นให้แท้
เป็นไพ่เนี่ย
ว่ามึงตายก็น่ะ
ตายก็น่ะ
ว่ากูบ่ปากมึงยังเป็นให้ตี
ว่ากูปากมึงยังเป็นไพ่ติ
พี่กันตภาค่ะ
มาอินทะเนาะ
บ่สม
คนดีของ
บ่สมกูฮักกูแพงแท้
กูแพ้แท้
เออมันมีจังหวะของมันอยู่หรอก
กูหักแท้เนี่ย
เมาหยอกซื่อ
ไอ้ขวานน้ำเน็กเอาแล้วกูก็เออว่าดีๆเนาะเน็กเอาว่าซั่น
ผู้ใดผู้ใดที่บ่ฮักผัวเจ้าของนะไอ้เต้าของเมีย
เอาคู่จิ้นทีนี่
มือเล่นนะจังไหนก็ได้หนึ่งสองสามสี่ก็ได้นะนะคะผัวค่ะ
กูกิน
ว่าไงก่อน
ฟังไหนก่อน
มันก็เริ่มจะมาหนีกันคนมันจะเป็นกิน
กูนำแน่
จังไหนก็ได้เบิดทุกอย่าง คนดี
นั่น
ไปเล่นเสียนั่นนั่นกันตี
ไม่ได้เสียนั่นน้ำบัตี
บอกอีหลีบ่
บอกอีหลีบ่
เอาอีหลี
เอาลุง
มาลุงมาดิ
บ่ลุง
ไม่ยัง
ผมบอกเจ้าไปหาคอน
ผมบอกให้เจ้าไปหาก่อนมา
เจ้ามันยังฟื้นเนี่ย
เจ้าไม่ยังปืนเนี่ย
เอาไปดังไฟผุดไป
ไปไปดังไฟคุณไป
โอ้ยเอ้ยเปียบกูเปียเปียหลกกลมมัด
มันกลุ่มตะได
ไปได้อีกอ้าวครับ
พี่กันตภาพี่กันตภาหักกาสีบ่
ใจอ่อนแล้วบัดนี้
เมียสิฮักไผก็มี
แม่ถามบอกว่าเสียบ่เดียวกล่องโซเว่เจ้าซื้อมาสิบล้าน
พี่กันตภาหักกาสี
เนี่ยเขาเจ้าไป
พี่กันตภา
เนี่ยเขาเจ้าไป
ต้องไปไล่แม่ยากับกันนิกาลงเฮือนเดี๋ยวนี้
เห็นว่าเมืองเล่าเลยคุณ
สวัสดี ถามว่าจังหวัดกาสีบ่อยู่ดี
ถามตัวจัง
ของคอย
กาสีกาสีบ่อยู่เฮือนหลังนี้อีกต่อไป กาสีสิกลับบ้านไปอยู่กับอีแม่
ว้า
เห็นไปเลยเห็นไปเลยเห็นไปเลย
ให้มันไปเลยมันไปเลยมันก็เลย
ให้มันกระเทยให้มันกระเทย
ไป ตั้งไปอีกตั้ง
กระเทยมาคอย
ไปไปจัดการในการที่นี่
พี่กันตภาคันพี่กันตภาหักกาสีพี่กันตภาต้องไปจัดการไล่แม่ยากับกนิกาลงเฮือนเดี๋ยวนี้ไปไปจัดการไป
เฮ้ยเฮ้ย
มึงยาดิมาช่วงนี้
เออเออเออมึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ
แม่มึงได้นี่
ว่าสิเข้าน้ำอยู่กันได้
เออตอนลุกขึ้นเลยเนาะตอนลุกขึ้นเลยเนาะ
เออพี่เจ้าพัฒนา
นั่งไหนวะ
กันตะปา
กันตะพา
เออว่าตะผัว
พี่กันตภาหูบ่มาแม่ยา
เออนี่มันถือส่งมาลุงเนาะ
ตัวดีอ่ะ
ว่าตะผัวว่าดีดีน้ำเจ้าของแล้วมีกันตะปา
ไปส่งให้
ผู้ใดว่ากะสีไปเล่นสู้สู้ใส่น้ำตา
อีเมียน่ะ
อีแม่น่ะ
เออเออแม่ไม่ได้สิเขา
อีแม่น่ะตัวร้ายตัวดีอะกับอีกันกนิกากันตะปาเบิ่งคิดเบิ่งดูว่ากะสีน่ะที่หักยาซ้ำใด
ผู้ใดว่าผู้ใดว่า ผู้ใดว่ากาซีนะไปเล่นน้ำไปเล่นสู้สู้ซ่าอยู่น้ำสาง
เล่นน้ำ
ผู้ใดว่า
อีแม่
อีแม่เขาเป็น
อีแม่นั่นดิ
กับลุงเหรอ
แม่ก็กนิกาแล้วว่า
อีแม่กับกันนิกาละโตดิ
ต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
พอต้องเอาธรรมดาเพราะว่าเพราะว่าเมียนี่แล้วเพราะว่าเข้าใจดีแล้ว
กับกับแม่กับกติกาเนี่ย
กับกนิกาดีว่า
แกกับอีแม่กับกติกาเนี่ยว่า
พี่กันตภา
อืม
แม่ยากับกันนิกาละโตดิ
เอา
คิดเบิ่งดู คิดเบิ่งดู
ยังอ่ะ
น้ำสางอยู่ไก่บันไดกาสีก็ไปตักมาสู่กินข้าวบะหมี่กาสีก็หามาหนึ่งสู่กินปนัญญากับกันนิกาก็ยังว่ากาสีบ่ดีอยู่ กาสีอยากอายคน
โอ้ยตาแตกสวนอ้อน
พี่กันตภาพี่กันตภากาสีพี่กันตภาต้องไปจัดกันไล่แม่ยากับกันนิกาล่องเฮียนเดี๋ยวนี้ไป
อ้าว
พ่อเอานะสิได้ไล่เจ้าน้ำเอ้ามึงอย่าว่าจังสั่นแม่เจ้านั่นน่ะโตดี
เออ
ไล่บักเท่าๆนี่ไปน้ำเลยรวบกันเลย
เออมึงอย่าวางสั่นแหม่กาสี
เจ้าน่ะโตดี
อ้าว
นี่แหละไล่บักเท่าๆ
นี่เราพูดเรื่องบง
ไล่บักเท่าๆนี่ลงเงินไปน้ำเลย
เออ
ไป
โอ้ยมันบ่กล้าไล่ดอก
มันบอกกล้าอะไรหรอกแม่มันเลี้ยงมาตั้งหน่อยแต่ไงพอลุงมี
เจ้าบอกเดี๋ยวนี้
แม่บอกกันคันธภาที่แม่
คันธภา
ที่แม่เฮ็ด
เออแม่บ่ฮอดใส่
ที่เฮ็ดแม่เฮ็ดลงไป ก็เพื่อว่าแม่เป็นห่วงลูก
คือหลายอัน
ก็เพื่อว่าแม่เป็นห่วงลูก
หยุดเจ้า
หยุดเศร้าเว้า
งอมือไหนมันจะมือไหน
มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มันซื้อไม่ครับ
ค่อยว่าค่อยจากัน
หยุดเจ้าบอก
หยุดเศร้าเว้า
พวกเจ้าน่ะโตดี
พวกเจ้าเนี่ยโตดี
เฮ็ดให้ผัวกับเมียเขาผิดใจกัน
เฮ็ดให้ผัวกับเมียเขาผิดใจกัน
จับแขนแม่เลยบัด
แม่
เออ
ผมถามเจ้าเนี่ย
ผมถามเจ้าเนี่ย
เจ้าฮักคันธภาบ่
เจ้าฮักคันธภาบ่
แม่ฮักเจ้าบ่มีแล้วทอลูก
คันเจ้าฮักคันธภา
พันเจ้าฮักคันธภา
เจ้ากนิกากับพ่อลุงน่ะ
เจ้ากนิกากับพ่อลุงน่ะ
พากันลงเงื่อนไปซะ
ล่องเงื่อนไปซะ
โอ้
เจ้าฮักคันธภาเจ้ากนิกาพ่อลุงน่ะพากันลงเงื่อนไปซะบ่ต้องมาอยู่เงื่อนหลังนี้อยู่กับเฮ็ดให้ผัวเมียเขาผิดใจกัน ไปทำเนี่ย
เอาป้าโธ่กูเลี้ยงมาตั้งหน่อยเท่าไง
เออ
อืม
เอาไหม
ขี่มึงกูได้แม่นเหี่ยวกูได้แม่นมึงกล้าไล่กูกู
เจ้าก็ต้องเมา
กล้าบ่กูหนีเลยมาไหนพ่อหนี
กูอยู่ก็ได้
กูยางกันกูไม่อยู่หรอกคนแบบเนี่ยมึงตาใส่มึงไปเลย
เออเนาะ
เอาพ่อลุงหนีก่อน
กูก็แก้มึงได้กัน
อี อีตับไปน้ำกูวะอีตับอ่ะ
ให้ข่อยไปน้ำแนวไปเด้อพ่อลุง
ไปน้ำกันเพื่อจะไปพอกันอยู่ขอท่านเอา
มันบ่เป็นข้าวไปตับ
ให้ข่อยไปน้ำแนวเด้อ
แม่แม่นเพราะว่าปฏิโจห้องกับบ่ต้องตลก
เออเออเออให้ซุ่มนี่โศกกันให้พ่อหนีก่อนจังสิให้โศก
แม่มันจะกินบ่ได้ตลก
กูสิหนีก่อนทุยไปมึงกูก็ไปสตานหมาเป็นกูย่อมหรอกกูเลี้ยงมันตั้งหน่อยเท่านี้ปันอีตับมึงเลือกมันเลือกกู
เลือกเจ้า
ไป
ไปน้ำเจ้า
ไปเดี๋ยวเด้อเอาไหม
เออมาดิ
เอาไหม
ให้
แม่เอาเดี๋ยวให้แม่ยิ้มเบ้าหนูก็จะหยุดโจต้องเบ้า
เอาหนีด้วยตัดออกนี่
แม่เป็นห่วง
เฮาเฮาบ่เฮาบ่เฮาบ่ส่งให้เพิ่นก่อนบ่
บ่บ่ไปโศกจากนาก็ได้เฮาบ่โศกหรอก
ไปสู่คนนี้
พี่ก็เนี่ย
หาน้ำยาไอ้หายาของครอบครัว
เป็นอย่างคือเลยกับแม่เฮาแบบนี้แล้วแม่กับน้องสิไปยังไง
แคนแคน
เอ้ย
ไปอยู่ไสก็ไป
พ่อหนีก่อนเนาะ
เออเออเดี๋ยวไปอยู่ใส่กระซ้ำไปพอจิ้วบอกบาดนี้แม่จังสู
ไม่ยังอีก
เออ
อ่าเอาไปอยู่ใส่กระ
คณิกาบอกจบแล้ว
คณิกาบอกจบ
บอกอันนี้บอกว่า
ฟอนบอกไปอยู่ใส่กระซ้
ไปอยู่ไสก็สร้าง
อ่าโทษบอกกันแต่ว่านี่แห้งกูหักแห้งกูแพงกูเรียกมึงมาตั้งหน่อยเท่าไง มึงไห้กูไห้มึงหัวกูหัวแม่มึงดีซะมึงกล้าไล่หนี
อารมณ์ด้วยนะอารมณ์ด้วย
จ้างกูอยู่กูบ่อยู่มึงว่าแบบเนี้ย
มาอยู่กันนี้ทำไม
บักแน่ละคุณ
มาอยู่กันนี้ทำไมเราเราตอบเรานั่เราก็จังสิเด้อารมณ์ใจเราอ่ะเดี๋ยวเบนบอกไหมดูเบนหอบบังเบนบอก
พี่คันธภาเป็นยังพี่คันธภาใครกับแม่แบบนี้ แล้วน้องกับแม่สิไปอยู่ใส่แล้ว
อยู่ใส่กระซัง
ไปอยู่ใส่กระซัง
ว่าโอ้มึงว่าแบบนี้วะ
บอกแบบนี้แล้ว
บอกแบบนี้แล้ว
เรื่องมาก
กูเลี้ยงมึงมาผ้ามึงไงกูกระบด
โอ้ยนี่เห็นเขา
กูกระย่างกูแพ้กับแม่มึงกันมึงสิว่าแบบนี้มึงว่าแน่ละคุณแบบนี้จ้างกูก็บ่อยู่คุ้มกูอยู่ก็บ่อยู่
มาอยู่กันนี้ทำไม
มาอยู่กันนี้ทำไม
รับรองมึงสิบ่ตายดีแน่นอนบักคัตตะ
เออไป
ไป
อีตุ๊กตับ
แล้ว
มึงเรียกกูหรือเรียกบักคัตตะพะ
เจ้าไปใส่ข่อยไปน้ำ
ไปหนี
แปะ
ไป
หัวใจแม่แสนปวดร้าว
พยายามหันหลังหันขางแต่แม่นั่ง
ฟังลูกเก่าจนเสียสูสลดใจที่เป็นโลก
เสียใจ
สั่นเธอจนเกิดลง
แล้วสิไปอยู่ใส่ละแม่
มาสงสารลูกไก่ข่อยหากเมียหลานกลายเป็น
ไหนไม่มีน้องเขาไม่มีเพื่อนเรา
โอ้ยแม่จาก
ไปยื่นน้ำมันละจินดา
ยันเมียหายไรนี่
เป็นสังลีมันลูกคนจะเล่นกันได้
แม่จากลูกเธอนี้
กันไปกันไปอันที่ได้เกียรติอุทุมพรกัน
แม่บอกเคยทำผิด
ภาษาแพงหุ่นน่ะ
ผิดว่ากรรมแม่ท
สังลีภาษาแพงอะไรมหาปลัดนี่พี่น้อง
แม่จากลูกเธอนี้
ที่หักก็โชว์คุณเนี่ยบอกไปหมดเนาะ
เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต
เป็นเรื่องใหญ่ในชี
แม่จะลูกเตือนนี่
แม่จะรู้นี่เป็นแม่ที่มีคำบอกว่าก็เป็นที่กอดข้อดมแก้ม
แม่บ่เคย
แม่บอกเคยทำผิดจิตว่ากรรมแม่ทำไว้
โอ้ยแม่นอนก็ได้
แม่จะไปกันเด้อล่ะ
เศร้านะแม่เออแต่ว่าบ่บ่ถือเด้อเศร้าบ่ถือ
แม่อภัยอยู่เด้อ
แม่ให้เด้อ
บอกเคยคิดเตือนใจกรรมยาทองเป็น
แค่ไม่นอนมาละวันขึ้น
อย่าจง
เอาแดงเด้อ
มันสิให้อยู่แต่ไปเลี้ยวไหน
ให้ลูกแม่ทั้งสองจงปองดองหักตุมกันไว้อย่าได้เธอ
ก้มหน้าคือเบิดความคืนน้ำหาเสีย
เดี๋ยวเลยมึง
เดี๋ยวก็ให้เบิ่งแม่
มิวสิกคือเขาสร้างสร้างเขาแสดงมิวสิกว่าเดินเรื่องเมียน้ำเดี๋ยวเมียน้ำ
คันธภาถ้าหากว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นย้อนแม่ แม่เองก็สิขอเป็นฝ่ายไปขอให้ลูกของแม่ทั้งสองได้อยู่นับกันหากันเพียงกันปองดองกันนะลูก
คันธภาขอโทษ
คันธภาขอโทษแม่
บายแม่คันธภาขอโทษ
ขอโทษแม่
อย่าเรียนลูกเป็นมาเป็นลูกเป็นมาเป็นบอก
พี่คันธภาพี่คันธภาดูแลเจ้าของดีๆเด้ออายแล้วมือหนึ่งนะ
มือลง
แล้วมือหนึ่งนะอาจจะเสียใจที่ให้กับแม่กับน้องแบบนี้ไปก่อนเด้ออาย
ต้องมาฝากเบิ่งแม่ในเรื่องกันนิกา
ก็จงแบบเบิ่งแม่ในเด้อ
เบิ่งแม่ในเรื่องกันนิกา
เจ้าเอาเลยมัน
พี่คันธภา
ลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้น
เออ
ลูกของเฮาสองคนน่ะคันสิเห็นยากับกันนิกาคือสิบ่มีปัญญาเลี้ยงดอกกาลี่ไปเอาลูกของกาสีมาเดี๋ยวนี้บ่ได้เอาไป
ไปเจ้าไปส่งอีก
ไปเฝ้าเก็บเสือเก็บฝาเก็บผ้าเฝ้าหนีลงเงินไป
เออ
ไป
เอาหัวนอนเอาตั้งตั้งตั้งขอเราพี่น้ำพี่แต่พี่น้ำพี่น้ำ
พี่คันธภา
จ้า
พี่คันธภาน่ะอย่าเสียใจไปเลยนะคะ ถึงบ่มียากับกันนิกานะก็ยังมีกาสีอยู่เดี๋ยวกันนิกานะสิดูแลพี่คันธภาเองนะคะ คนดีของเมีย
ร้องเพลงตัวร้องเพลงกล่อมกันนอน
ลองเพลงกล่อมกันนอน
เดี๋ยวกาสีสีลงก่อนนอนนะคะพี่คันธภา
นอน
ถึงอะไรเจ้าไปนอนเอามา
นอนเสียเถิดสิ้นเย็นของพี่
ดีของเมียเอง
มากแม่แม่สิไปก่อนเด้อลา
บ่แม่ลืมลืมก่อน
แม่จะไปคนเดินลา
แม่ลืมคำนั้นว่า